แม่บ้านอาหารสุขภาพสวัสดีค่ะ
วันนี้เราพาเพื่อนๆมาทำขนมปังอีกแล้วค่ะ แต่ว่าจะเป็นสูตรอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปรอชมกันเนาะ ใครยังไม่กดติดตามช่องแม่บ้านอาหารสุขภาพก็อย่าลืมกดติดตามกดรูปกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เริ่มแรกนะคะนำข้าวโอ๊ตไปบดให้ละเอียดนะคะ ปริมาณ 1.5 ถ้วยตวง ใส่ลงไปในชามผสมเลย จากนั้นก็จะเป็นอัลมอนด์ผงแบบดิบ 1 ถ้วยตวงค่ะ ตามด้วยเบกกิ้งโซดา 1.5 ช้อนชา ผงฟู 1.5 ช้อนชา แล้วก็เกลือ 1/4 ช้อนชา ตามด้วยหญ้าหวาน 2 ช้อนชานะคะ แล้วก็ให้เราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ถ้าใครมีตะแกรงร่อนก็ร่อนได้นะคะ มันจะได้แบบละเอียดละเอียดเนาะ พอคนเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ให้เราพักไว้ก่อน จากนั้นไปเตรียมกล้วย 6 ลูกนะคะ เป็นกล้วยน้ำว้าไซส์ใหญ่เลย ถ้าใครใช้กล้วยหอมก็เท่ากันนะคะ ก็ปอกเปลือกใส่ลงไปในโถปั่น แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ 3 ฟอง นำไปปั่นให้ละเอียดค่ะ จากนั้นก็ให้เราเทใส่ชามอีกใบนะคะ ถ้าคนในโถปั่นเลยมันมีใบมีดมันจะคนยากเนาะ จากนั้นเติมกลิ่นวานิลาลงไป 1 ช้อนชา ตามด้วยน้ำมันรำข้าว 1/3 ถ้วยตวง จะใช้น้ำมันมะพร้าว น้ำมันคาโนล่าได้เลยนะคะ แล้วก็ให้เราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ อย่าลืมวอร์มเตาอบด้วยเนาะ วันนี้ใช้ไฟอยู่ที่ 150 องศา เปิดไฟบนล่างไว้รอเลยค่ะ พอคนเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมเนี้ยนะคะ ไปเทใส่ในชามของแป้ง อย่าเทหมดนะคะ ให้เราเหลือไว้สักเล็กน้อยนะคะ ก็ประมาณสักครึ่งถ้วยตวง แบ่งไว้ประมาณนี้เนาะ จากนั้นนะคะ ก็คนส่วนผสมในชามแป้งนี้นะคะ ให้มันเข้ากัน พอเข้ากันแล้วเราก็นำไปตักใส่ในส่วนของพิมพ์ที่จะนำเข้าเตาอบนะคะ วันนี้เราใช้พิมพ์ไซส์เล็ก 2 อันเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้ ต่อไปส่วนผสมที่เราแบ่งไว้เมื่อกี้นะคะ ก็จะเอาไปผสมกับชาเขียว 1 ช้อนโต๊ะ ถ้าใครชอบแบบชาเขียวรสเข้มข้นก็สามารถเพิ่มปริมาณชาเขียวได้เลย จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างข้นไปนิดนึงนะคะ ก็เติมนมจืดลงไปก่อน 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนต่อ ก็ยังรู้สึกว่ามันยังข้นอยู่นะคะ ก็จะเติมไปอีกช้อนที่2นะคะ ก็รวมเป็นทั้งหมดนะคะ นมจืด 2 ช้อนโต๊ะ จากนั้นนะคะก็นำส่วนนี้นะคะ ตักใส่บนพิมพ์นะคะ ราดไว้ด้านบนเลยเนาะ จากนั้นเราก็จะใช้ตะเกียบนะคะ คนเพื่อให้เนื้อตัวส่วนของชาเขียวนี้มันซึมลงไปข้างล่างนะคะ คืออยากจะให้มันเป็นแบบลวดลายไปผสมกับเนื้อขนมข้างล่างนะคะ สลับสลับกันเนาะ แล้วก็ก่อนเอาเข้าเตาอบนะคะ ให้เราเคาะพิมพ์นะคะ สัก 2-3 ทีเพื่อลดฟองอากาศลง แล้วก็นำเข้าเตาอบไฟ 150 องศา เปิดไฟบนล่าง 40 นาทีประมาณนี้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดพิมพ์แล้วก็เตาของแต่ละคนด้วยเนาะ สุกแล้วนะคะ แบบนุ่มมากแล้วก็กลิ่นมาก่อนเลยนะคะ กลิ่นชาเขียวแบบหอมมาก อันนี้คือส่วนตัวชอบนะคะ เช็คสุกด้วยการใช้ไม้ปลายแหลมจิ้มลงไป ถ้าไม่มีเนื้อขนมติดขึ้นมาก็ถือว่าโอเคแล้ว จากนั้นเราก็ยกออกจากพิมพ์ ตั้งไว้บนตะแกรง ปล่อยให้เขาเย็นลงสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาตัดเนาะ อันนี้คือออกจากพิมพ์นะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เนื้อขนมแบบนุ่มมากๆเลยนะคะ สูตรนี้ เดี๋ยวเราไปตัดดูเนื้อด้านในเลยค่ะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็เป็นข้างล่างนะคะ ก็จะสีประมาณนี้เลย มาลุ้นกันค่ะว่าเนื้อขนมข้างในจะเป็นยังไงเนาะ ผิดคาดไปนิดนึงนะคะ คือตั้งใจว่าจะให้ชาเขียวมันแบบแทรกตัวลงไปให้มันลวดลายเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่ามันลงไปนิดเดียวเองเนาะ อาจจะเป็นที่ส่วนผสมเรามันข้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็อาจจะต้องทำให้เหลวขึ้นนะคะสำหรับส่วนผสม แล้วก็อาจจะเทสลับชั้นกับชาเขียวก็ได้เนาะ กับส่วนที่ไม่ผสมอะเนาะ มันจะได้ลวดลาย เนื้อเขาก็จะออกไปแบบฉ่ำๆนิดนึงนะคะ กลิ่นนี่หอมมาก แล้วก็เนื้อนุ่มมากนะคะ ขนมปังสูตรนี้ แล้วก็รสชาติบอกเลยว่าอร่อยนะคะ หวานกำลังดี คือส่วนตัวชอบชาเขียวอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสาวกชาเขียวแนะนำว่าสูตรนี้อร่อย แนะนำเลยว่าลองมาทำดูนะคะ เนื้อแบบเด้งมากเลยเห็นไหมคะ เราจับอย่างเงี้ยมันก็จะนุ่มๆเด้งๆเนาะ ยังไงก็ลองมาทำดูแล้วมาเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเมนูนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดแชร์ไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ